ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของอาจารย์สมานคลองสามนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะฮะ พระเครื่องพระบูชานะเราต้องศึกษาให้ดีต้องมีความรอบคอบต้องมีความละเอียดสูงนะฮะเราต้องดูตำหนิที่ชัดแล้วต้องจำให้แม่น นะครับการจะเช่าหาพระบุเครื่องพระบูชาเนี่ยหนึ่ง เงินเราแท้
ค่ะ
สองเงินเราหายากปัจจุบันนี้หายากมากเงินฮะกว่าจะเก็บสะสมได้นะฮะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน
ค่ะ
คุณผู้ชมไปเช่าพระองค์เดียวองค์ละแสน เก๊ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ อีกยี่สิบปีข้างหน้าก็เก๊
ใช่ค่ะ มันจะไม่มีราคามูลค่าขึ้นมา
ตก ตกทอดไปถึงลูกถึงหลานอีกร้อยปีข้างหน้าก็เก๊มันไม่มีราคาค่างวดใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณผู้ชมเช่าพระแท้มาสักหนึ่งองค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับในวันนี้หนึ่งแสนบาทอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเป็นล้าน พระแท้ก็คือพระแท้มีราคาค่างวดนะครับเป็นของสะสมที่มีคุณค่าราคานะฮะพระเนี่ย
ค่ะ
ชาติแรกแห่งโลกเลยนะฮะของประเทศไทยเนี่ยมีดินที่แพงที่สุด
ใช่ค่ะ
เหรียญโลหะที่แพงที่สุด
ค่ะ
นะครับ เป็นประเทศเดียวคือประเทศไทยนะฮะดังนั้นวัตถุมงคลเนี่ยอยู่คู่
ค่ะ
ประชาชนอยู่คู่บ้านคู่เมืองมาแต่ช้านานตั้งแต่สมัย ไม่ว่าจะเป็น อ ออกรบนะฮะ พระเจ้าอะไรนะฮะที่ออกรบนะก็มีเครื่องรางของขลังมาตลอดนะฮะดังนั้นวัตถุมงคลเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยมาช้านานนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลามารับชมอาจารย์สมานคลองสามครับ
ค่ะ
ตุ่ม
ครับผม
ความอ่อนช้อยของช่างนะครับ นิ้วยกขึ้นมาเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมเหมือนที่ผมทำไหมครับอ่านิ้วยกขึ้นมาอย่างนี้
ครับผม
อ่าเห็นไหมฮะ นะครับนี่ครับ จุดสำคัญนะครับ เห็นไหมฮะ
โอ้ ครับผม
อ่าต่อมาต่อมาต่อมาเนี่ยในร่องเนี่ยจะต้องมีมีเส้นเส้นทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ
ครับผม
องค์ที่องค์ที่เต็มองค์ของผมอะนะฮะ <coughs> โทษที่เต็มองค์ของผมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเส้นยังเต็มอยู่
อืม
เส้นตัวหนอนอย่างนี้นะครับจะเป็นเส้นสลับกัน อ่า
จะวิ่งไปทั่วเลยใช่ไหม
อาวิ่งไปทั่วเลยแหลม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 เต็มไปหมดเลย
ครับผม อืม
นะครับนะครับ นะฮะต่อไปเรามาดูตรงนี้อีกนะครับ ขางอลงมานี้ปลายเท้าดูเท้าครับเท้าทั้งสองข้าง เขาเรียกว่าภาษาเซียนเขาเรียกว่ารองเท้าบูท
ครับผม
เหมือนใส่รองเท้าบูทฝรั่งสมัยเก่า
อืม
จิ๊กโก๋เก่าว่างั้นเนี่ย
ครับผม
นะเราเราเปรียบเทียบแต่ไม่ได้เปรียบเทียบว่าท่านเป็นจิ๊กโก๋นะครับ แต่เราเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพ นะของการจดจำ
ครับผม
นะครับเหมือนใส่รองเท้าบูทจริงๆแล้วคือรองเท้าเทวดา
เป็นการช่วยจำ นะ อ๋อครับผม
นึกออกไหมฮะพระพุทธรูป
ฮะใช่
นะเท้าพระพุทธรูปนะหรือว่าพระมหากษัตริย์
อืม
เท้าพระมหากษัตริย์อยู่ในวังนะ
ครับผม
นะครับมีส้นเท้าแล้วก็มีปลายเท้าแหลมขึ้นไป
อืม
น่าเห็นไหมครับ
ครับ
ปลายเท้าก็จะแหลมขึ้นไป นึกออกไหมฮะนึกออกเท้าพระบูชานะ
ครับผม
อยุธยายิ่งชัดเลย
โอ้
นะครับเท้าจะแหลมขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งในระหว่างข้างล่างนี้ก็คือพื้นตรงนี้
ฮะ อืมเพื่อระวัง
นะ พื้นระหว่างขานี่
ครับ
นะครับระหว่างขาจะมีเนื้อเกินขึ้นมาถ้าองค์ชัดๆปุ่มนี้จะค่อนข้างจะกลม
อืม
ค่อนข้างจะกลม เซียนเก่าๆเขาบอกว่า
อ๋อ
พระลีลาเม็ดขนุนเอ้ยเองต้องดูให้ดีนะ
อืมมี
มีเตะฟุตบอลหรือเปล่า
<laughs> มีลูกบอลหรือเปล่า
<laughs> นะครับนะครับ
นะครับต้องมีลูกบอล
มีลูกบอลหรือเปล่าพอผมพูดนิดเดียวคุณเล็กบอกเออรู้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 นะครับเคยได้ยินมา
ครับ
เคยได้ยินมาใช่ไหมอ่าอ่ามีลูกฟุตบอลหรือเปล่าเขาบอกเตะฟุตบอลหรือเปล่านี่
ครับใช่ครับ คนรุ่นเก่าต้องให้ให้มองหาลูกฟุตบอลก่อนนะครับเวลามีเม็ด
นี่ อ่าใช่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 
ได้เม็ดขนุนมา
อ่าได้เม็ดขนุนมามีลูกฟุตบอลหรือเปล่าเขาจะบอกใช่ไหมครับ
นะครับ ครับผมนะครับ
นี่ฮะตรงนี้ครับนี่มีลูกฟุตบอลหรือเปล่า
ครับผม ซึ่งของเก๊สมัยก่อนเนี่ยก็ยังยังทำกันไม่
นะ ไม่ได้
ไม่ได้นะครับก็เลยไม่ติดนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ติดแล้วนะครับมีแล้วนะครับผมต้องระวังให้ดี
ไม่ได้เพราะ อืม ติดแล้ว ทุกวันนี้ทุกวันนี้ต้องดูตัวหนอนนี่เลยดูตัวหนอนนี้
อ่า ใช่ครับผม ต้องดูส่วนที่ลึกที่สุดนะครับ
อ่าดูนิ้วนี่ดูนิ้วนี่นิ้วจะต้องสวยงามนะครับนิ้วต้องสวยงามแล้วร่องเนี้ยร่องเนี้ยจะต้องเป็นร่องลึกแล้วก็ขึ้นอ่อนช้อยไปอย่างนี้ชายจีวรนะ
ครับผม ครับ ครับ
จะต้องอ่อนช้อยสวยงามนะครับสวยงาม
อ่า
นะครับอ่า ยี่ห้าศตวรรษนะครับเนี่ยพิมพ์แม่พิมพ์องค์นี้พิมพ์ยังอยู่นะดีนะ พิมพ์ที่แปะพิมพ์
ครับ
ก็
ขอบพิมพ์
อ่าเป็นหินหินก็เอาดินแปะลงไปขอบยังอยู่เลยองค์นี้นะ
อืม
ขอบยังอยู่ อืมครับลีลาเม็ดขนุนอันนี้เขาเรียกว่าว่านดอกมะขาม มากก็ไม่ได้
ครับ
น้อยก็ไม่ได้ไม่มีก็ไม่ได้
อืม
นะครับเม็ดขนุนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีกรวดทราย ซุ้มกอก็เหมือนกันมีได้ก็เม็ดสองเม็ด
อืมครับผม
นะครับอาจจะมี อาจจะมีใส่ แต่ว่าบางองค์อาจจะอยู่ข้างในหรือยังไงไม่ทราบแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ดูดูมานะ
ครับ
ไม่มี
จะมีมีก็มีน้อยอาจจะเม็ดสองเม็ดนะครับ
มีน้อยอาจจะเม็ดสองเม็ดครับเม็ดสองเม็ดอ่าต้อง
อาจจะกระเด็นมาหรือว่าอะไร
เราต้องคลุกเข้าไปคลุกเข้าไปต้องใส่เพื่อให้ครบธาตุทั้งสี่
ครับผม
หินกรวดทรายเนี่ยถ้าถ้าเผื่อการสร้างพระแล้วเขาเปรียบเสมือนกระดูก
อืม
กระดูกดินน้ำลมไฟ
ครับ
นะครับต้องมีกระดูกมีว่านมีเนื้อ
อืม ครับ
นะครับมีหัวใจนะ
อืม
ไฟก็เสก พลังบรรจุพลังเขาเรียกคือไฟ
ครับ
นะครับนะฮะ เนี่ยครับและลีลาเมฆขนุนเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่ มีราคาค่อนข้างแพง
ครับแล้วก็เป็นพระที่หายากพอสมควร
นะค่อนข้างแพง หายากครับหายากหายากมากๆสมัยก่อนนี้ถ้าคนเฒ่าคนแก่ ต้องกำแพงเขย่งอย่างเดียว
ครับ
อืม ต้องกำแพงเขย่งเนี่ยเท้าเนี่ยฮะ
บางคน
เท้าเนี่ยครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับเนี่ยที่มีส้นเนี่ยฮะ ที่มีส้นกำแพงเขย่ง
ฮะ
กำแพงเพชร เลยเรียกเป็นกำแพงเขย่งซะเลย
<laughs>
<laughs> นะครับเพื่อให้ง่ายกับการจดจำสอนลูกๆเพื่อให้ง่ายกับการจดจำกำแพงเขย่งมี
ครับผม ครับ อืม
ฟุตบอลหรือเปล่า
ใช่
<laughs> นะครับนะครับ มีฟุตบอลหรือเปล่า เนี่ยเป็นหลักหลักการดูเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับแต่นี้เราก็ต้อง
ครับ
ศึกษาดู
ครับ
นะครับจาก คำที่ผมได้อธิบาย ให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ ไปศึกษาจากรูปหลายๆรูปที่ อยู่ในหนังสือที่เชื่อถือได้นะครับ
ใช่ครับผม
หนังสือเนี่ยถ้าจะดูกำแพงเม็ดขนุนเนี่ยให้เยอะและสวยเนี่ยต้องประชุมกาญจนวัฒน์เล่มเก่า
ครับใช่ครับเพราะว่าจะรวบรวมไว้แล้วก็มีขนาดองค์จริง
นะฮะ เล่มอื่นไม่มี เล่มอื่นไม่มี
ใช่ครับผม
ไม่มีนะฮะ
ที่จะรวบรวมที่ว่าองค์แท้ๆแล้วก็จริงๆ
เอาแต่แท้แล้วก็สวยๆสวยๆที่มีหน้ามีตานะครับ
ครับผม ครับ
ไปอยู่ต่างประเทศซะก็เยอะครับ
นะอันนี้เราก็จบจากพระทุ่งเศรษฐี
ทุ่งเศรษฐี
นะครับลีลาทุ่งเศรษฐีนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับได้รู้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเป็นพระอะไรนะครับคอยติดตามนะครับผม
ครับ ครับผม ช่วงหน้าเป็นพระซุ้มกอ
นะครับ
ซุ้มกอที่ สุดยอดของคนปรารถนาแต่จริงๆแล้วก็สู้พิมพ์ไม่มีกระหนกไม่ได้แต่ว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ทุกคน อยากได้ซุ้มกอดำไม่มีกระหนก
ครับผม
นะครับ
นะฮะช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ครับผม
ครับก็ถือว่าจบพิมพ์นะครับ
ค่ะ
พระลีลาเม็ดขนุน นะครับถือว่าเป็นพระที่ปางงดงามนะฮะราคาสนนราคาเป็นล้าน
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่จะ มาหาอาจารย์สมานคลองสามนะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับโทรเบอร์นี้นะครับศูนย์แปดหนึ่ง แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้าหกเบอร์อาจารย์สมานคลองสามนะครับถ้าโทรมาหาอาจารย์ยี่หวานี่อาจารย์ยี่หวาไม่
ค่ะ <laughs> จะไม่ได้คำตอบนะคะ
ไม่ได้คำตอบว่าเพราะคุณยี่หวาไม่รู้เรื่องพระเก่านะครับนะฮะถ้าโทรหาผมก็
ค่ะ
คือโทรหาอาจารย์สมานคลองสามดีกว่า
ใช่ค่ะ
จะง่ายที่สุดนะครับ
แล้วก็หรือว่าแวะไปหาท่านได้นะคะ ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น สาม หยุดวันจันทร์ค่ะ
วันเดียวนะครับเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ